มาแล้วจ้า
เย้
กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ ตอนนี้นะครับที่กับช่วง IDOL PLAYROOM อยู่กับน้องAUN JESSADA เย
สวัสดีคร้
สวัสัดีครับจริงๆอั๋นมาเยี่ยมที่นี่ครั้งที่3แล้วเนาะใช่ไหมแต่เพิ่งเจอกัน
บ สวัสดีทุกคนครับอ่านเจษฎา ใช่ครับรอบ ส่วนใหญ่เจอพี่โด่ง
พี่โด่งมาเจอดีเจปาร์ตี้แล้วจริงๆเรารู้จักกันตั้งนานแล้ว
อ๋อใช่ครับ
<laughs> นี่คืออีกหนึ่งคุณภาพอีกหนึ่งคุณภาพของวงการเพลงไทยเลยก็ว่าได้
นานนม ขอบคุณมากครับ
เราไม่ได้เจอกันมา8 ปีตอนนี้อั๋นอายุเท่าไหร่
29ครับ
29พร้อมกับซิงเกิลนี้ของค่ายนี้เป็นซิงเกิลที่
4ฮะ
4โอ้โหรักต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มาพูดถึงรักต่อเลยเป็นยังไงทำไมมันถึงเพราะขนาดนั้นการทำงานเป็นยังไงบ้างยากง่ายแค่ไหน
เพลงเพราะว่าผมเป็นคนร้องเองครับ
โอ้ อาจจะเชื่อเพราะว่าเขาเสียงดีจริง
<laughs> ร้องเล่น
เขาดีจริง
คือ คือจริงๆที่ผมทำกับค่าย MoveRecords เพราะว่าจริงๆเขาชอบที่ว่าเราอ่ะสามารถจบงานด้วยตัวเองได้ครับ
อ
อย่างซิงเกิลเนี้ยก็เป็นเหมือนเดิมก็คือว่าเรา
ืม
produce เองเราเรียบเรียงเอง ทำนองอะไรอัดอะไรเงี้ยทำเองหมดเลยครับ
โอ้โห
อืม ใช่
ก็ไม่แปลกใจตั้งแต่เด็กแล้วเขาเก่งมาก
<laughs> ขอบคุณฮะ
<laughs> เก่งมากแต่ก็ไม่คิดว่าเธอจะ produce เอง <laughs> เธอทำทุกอย่างเองหมดเลยใช่ไหมฮะโอ้โห
ก็ produce เอง ใช่ครับก็ใช่ครับใช่
เราเรียกแนวเพลงของเราว่าแนวอะไร
ก็เป็นเพลงป๊อปเนี่ยแหละครับแต่ว่ารอบนี้มันจะมีความพิเศษที่
อืม
sound design นิดนึงท่อนกลางมันจะมีความแบบ
อื ม
dynamic เยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดถึง dynamic หน่อยมันเป็นยังไงมันมีความพิเศษยังไง
ท่อนกลางมันคือผมจะชอบอะไรที่มันเป็น heartbeat คือหมายถึงว่า beat มันจะหนักแต่ว่ามันจะดึงคนให้มันเข้ามาสู่ช่วงเงียบๆก่อนแล้วมันจะกระแทกไปอีกทีหนึ่ง
อืม ว่าละ
ใช่
<laughs> เราฟังเพลงแล้วดู MV เรารู้สึกแบบมันก็เหมือนค่อยๆลากเราไปเรื่อยๆแล้วแต่มันมีความเศร้านะแต่อยู่ดีกับปึ้งกระแทกเลย
ใช่ครับ ใช่เป็นแบบนั้นครับใช่ครับ
โอ้โหและ part เพลงอ่ะมันมีความกระแทกมี dynamic MV เหมือนกัน
อืม
เหมือนจะไม่มีอะไรนะเหมือนจะแบบแค่ดราม่าแบบไปไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
ทำไมช่วงท้ายๆเป็นอย่างนั้นล่ะแบบว่า
<laughs> ไอ้นี้อย่าเพิ่ง
<laughs> มี
spoil คนยังไม่ได้ดู
ใช่ไหมใช่ไหมแต่ว่าอยากแค่ให้คุยเรื่องแบบกิมมิคใน MV นิดนึงทำไมมันถึงนำเสนอเรื่องราวแบบนั้นครับ
ครับ ก่อนอื่นเลยคือว่าจริงๆพี่ปาร์ตี้รู้เปล่าว่า คนแสดงอะของเราอะนางเอกเป็น LGBT อะ
อ๋อ
ใช่แต่เขาสวยมากเขาสวยมากเขาแบบเออเขาสวยแบบ
คนลุกเลยแบบว่า
ใช่
<laughs> เออ
เราก็เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็เข้ากับคอนเซปต์ Pride Month เดือนนี้
พอดีเลยเป๊ะ
ใช่ แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยมัน ต้องขอบคุณพี่มาเดี่ยวกับทีมงานครับที่เขาพี่มาเดี่ยวช่วยกำกับใช่ใช่ครับ
โหพี่ไม่เดี่ยวด้วย โอ้
ก็จะพูดถึงความสัมพันธ์ที่มัน toxic
อืมอืม
จะเห็นว่าในฉากมันจะสลับกันระหว่างตีกันแล้วก็รักกันตีกันแล้วก็รักกันเพราะเคยวันนั้นผมก็ไปนั่งคุยกับทีมงานเขาก็บอกว่า
ใช่ใช่
ผมก็แบบเสนอว่าแบบเออจริงๆความรักที่มัน toxic เนี่ยเพราะว่าคนมัน move on จากตรงนั้นไม่ได้
อืมอืม
มันมีแบบช่วงที่ตีกันมันแย่มากเลยอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆแบบเราก็คาดหวังว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำดีกับเราเขาก็ทำดีให้เราแค่นิดเดียวอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
เราก็ตายใจกลับไปแล้ว
เฮ้ยแต่มันเหมือนมันมีชีวิตจริงของคู่รักเนอะมันก็
ใช่ครับ
มี toxic แต่สุดท้ายก็ความรักเนอะ <laughs> มันก็จากลากันไม่ได้อืม
ใช่ครับ มันออกมายากครับออกมายาก
อืมเอามายากก็คือพูดง่ายคือเอาได้ inspire จากเรื่องจริงของความสัมพันธ์มา
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหแล้วเหมือนมีกิมมิคของความแบบเขาเรียกอะไรอะเรื่องราวของความรุนแรงด้วยใช่ไหมการแบบ
จริงๆช่วงนั้นอ่ะมันจะมีข่าวแนวๆว่าแบบ
ทำร้าย
ความสัมพันธ์ที่มันแบบ toxic แล้วก็มีความรุนแรงอยู่ในนั้นด้วยครับก็คิดว่าแบบมันอาจอยากจะหยิบตรงเนี้ยมุมเนี้ยมาเล่าแล้วก็
อืมอืมอืม อืม
บอกว่าเออให้รู้ว่าแบบมันมีผลของมันอยู่ที่มันแบบเป็นผลลบแล้วก็ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเป็นแบบนั้นอ่ะอืม
อื ม โอ้โห
ใช่ครับมันไม่น่ารักอืมอืม
คือนอกจากจะเพราะแล้วนะ คือนัยยะความหมายมัน <laughs> มันลึกซึ้งแล้วมันแบบ
ลึกครับลึก
หนักมาก ดังนั้น inspire มาจากไหน <laughs> อ่านเพราะอ่านเป็นคนที่รู้แบบดูอู้สว่างมากแบบว่าคือทำไมแบบเรื่องราวมันดูหนักขนาดนั้น
<laughs> ใช่ใช่จริงๆผมมาไม่หลายคนนะบอกว่าผมอะร้องเพลงเศร้า โอเคแต่จริงๆตัวตนผมอะไม่ได้เศร้าไม่ได้เป็นคนเศร้าขนาดนั้นใช่แต่ว่ารู้สึกว่าแบบคนเรามันก็ชอบเสพติดความเศร้าอ่ะ
อืม อืม
เออแล้วก็อ่ะเพลงอกหักซะหน่อยแล้วก็
อืม
ถามว่าเรื่องราวก็มีแบบแล้วก็ได้ยินจากคนรอบข้างแล้วก็มีประสบเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
ใช่ก็รู้สึกว่าแบบ เออความสัมพันธ์ประเภทเนี้ยมันเราเสพติดกับมันเหมือนกันคือ
อืม
มันไม่ดีแต่แบบเขาทำดีให้เรานิดนึงเราก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
กลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะวนวนอยู่ในนี้อืม
เออทำไมเนาะ เออมันวนมันไม่ move on สักทีเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะอืม
ใช่ครับอืม
อ๋อก็เลยแบบอ่านก็เลยขอเป็นตัวแทนในการหยิบเรื่องนี้มาพูดมาเล่าผ่านเพลงนี้ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงตั้งชื่อว่ารักต่อเออเป็นชื่อที่เก๋มาก
อืมรักต่อเนี่ยมันเป็นความหมายที่ว่าโอเคนะณ จังหวะที่เล่าเรื่องของเพลงเนี้ย
อืม
ความสัมพันธ์มันกำลังจะจบลงแล้วเพราะมันไม่ดีมันแย่มากๆมากๆแต่เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากไปจากตรงเนี้ยเราอยากจะแบบอยู่ตรงเนี้ยขอรักต่อได้ไหม
อืมอืม อืม อู้ยเศร้าจัง <laughs> โคตรโหคือแบบว่า
<laughs> เศร้าจริง
เออทางที่แบบโดนทำลายโดนแบบโอ้โหหนักๆแต่คือก็ยังอยากรักต่อไปอีกอืม
ใช่ ใช่ครับแล้วแบบเนื้อเรื่องใน MV ก็ตรงแบบ
มาก
ตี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 กันปุ๊บ โอ้ทำดีให้นิดนึงแล้วก็ รักต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
วนลูป <laughs> เออ
ใช่ ใช่วนลูปวนไป
อืมแล้วความยากง่ายของเพลงนี้ซิงเกิลที่สี่แล้วใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ครับ
ยากง่ายแตกต่างจากที่ผ่านมาอย่างไรบ้าง
ความยากขั้นแรกเลยก็คือว่าผมไม่ใช่คนเศร้า เราต้องพยายามแต่งเพลงให้มันเศร้ามันก็จะยากนิดนึง
นั่นแหละ อืม
ใช่แล้วความยากอย่างที่สองก็คือ ผมพยายามจะใส่ต้อง balance ระหว่างความเป็นตัวเองกับความเข้าถึงง่ายของตัวเพลง
อื
อืมใช่ครับจริงๆต้องขอบคุณทางค่ายมากๆเลยให้ผมได้แบบทดลองลองผิดลองถูกอะไรเยอะคือเขาเปิดให้เราแบบ
มอืม อืมอืม
คือทุกเพลงที่ผ่านมาสามเพลงล่วงหน้าสามเพลงก่อนหน้านั้นน่ะ
อืม
คือผมแบบ มีโอกาสได้ทำเองลองผิดลองถูกหมดเลยใช่ครับ
เออโหแต่ว่าคือมาซิงเกิลที่สี่คือเหมือนแบบมันเริ่มแบบประสบการณ์เริ่มแบบเขาเรียกอะไร มันเริ่มเก่งแล้วเนาะเก่งขึ้นเยอะเลยเราก็แบบว่าทำเองทุกอย่าง
ผมไม่แน่ใจว่าเราเก่งขึ้นไหมแต่ว่าเราเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นว่าแบบเอ้ยโอเคเพลงที่เราทำอะเราไม่ใช่เราฟังคนเดียวมีคนอื่นฟังด้วยถ้าจะ
อืม อืม
นำเสนอหรือเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ต้องให้คนฟังมีอารมณ์ร่วมกับมันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรา
อื ม
enjoy แล้วก็ทำเพลงเอาฟังคนเดียว
อืม
<laughs> แล้วก็ให้คนอื่นได้ฟังแล้วแบบ รู้สึกกับเราตามไปได้
อืมอันเนี้ยคือเซอร์ไพรส์มากคือรู้จักตั้งแต่ตอนเด็กแล้วคือยิ่งมานั่งคุยกันอ่ะหน้าเขาอาจจะแบบอย่างเงี้ยคือยิ้ม
ครับ ยิ้มตลอดเวลาผมไม่เศร้าอ่ะ
เออ แต่ซิงเกิลคือแบบว่า
เศร้าไม่ออก
dark มากแบบว่าโอ้โหดำดิ่งดราม่ามากเนาะแล้ว
ครับ
step ต่อๆไปเรามี plan อะไรแบบมันจะมีอัลบั้มไหมหรือว่าเพลงต่อไปมันจะต้องสว่างขึ้นไหมอะไรไง
จริงๆคุยกับค่ายเพลงอยู่ว่าอยากจะรวมหลายๆซิงเกิลน่ะให้เป็นคอนเซปต์อัลบั้มเดียวกันแต่ว่าตอนเนี้ยผมว่าเอาพูดตรงๆนะมันแข่งขันสูงใช่ไหมเราก็ต้องแบบปล่อยหมัดปล่อยหมัดออกไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามยิงซิงเกิลออกมายิงซิงเกิลออกมาผมก็คิดว่าปีนี้น่าจะมี
อ๋อ
อย่างน้อยสอง
โอ
สักสอ้งครับ
อืม
ใช่ใช่
แต่คุณภาพขนาดนี้เขาไม่ไปไหนหรอกเขาว่าสุดๆเราตั้งแต่
ครับ
demo project ตอนนั้นโอ้โห
ใช่สมัยนั้น
ตอนนั้นเรามาตอนนี้ก็เกือบ10 ปีแล้วเนาะอืม
ใช่ครับ ก็ยังอยู่ตรงนี้แหละครับยังทำอยู่ครับ
อืม ทำไมถึงรักและมี passion กับการเป็นแบบศิลปินมากขนาดนี้
เพราะเรารักต่อ
อ๋อส่งเข้าเพลง
<laughs>
<laughs> งั้นพี่จะให้อย่างนี้ไหมส่งเข้า ร้องสดได้ไหม
ได้ได้ครับ
เราไม่ได้ฟังเสียงอ่านมานานมากเตรียมหูเคลือบทองคำได้เลยทุกคน
ครับ
เราจะมาฟังเพลงรักต่อแบบสดๆจากน้องอั๋นเจษฎาเลยครับมาสักท่อนหนึ่งนะน้องอั๋น
ครับ ได้ครับ
เตรียมหูเคลือบทองคำ
เอากีตาร์ขอกีตาร์หน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อมีกีตาร์ด้วย เลิศจนค่ายนี้เขาเป็นมี signature แบบว่า
นะครับ
มา เตรียมตัวเลยทุกคน หูเคลือบทองคำ
คน ไม่รัก ก็เพียงแค่ เริ่มใหม่แต่คน ที่รัก ต้องทำยังไง โอ้ ฉัน ขอเพียงไม่นาน ได้ ไหม อยู่ตรงนี้ไปก่อนไม่รบกวนใคร ใจของฉัน ยังไปไม่ไหว โอ้ ขอเพียงไม่นาน ได้ ไหม อยู่แค่นี้ชั่วคราวไม่ต้องสำคัญ เพียงเท่านั้น ก พอรักษา ใจ ให้ฉันได้รักต่อ
โอ้ยขนลุกแบบ ขนลุกตามลูกคอเขาเลยอ่ะโอ้โห เพราะมาก
ขอบคุณครับ
แค่เสียงเกากีตาร์ขึ้นมาก็คือแบบโอ้พระเจ้าจอร์จโอ้โหงานคุณภาพมากเลย ต้องทุกคนต้องแบบ support นะเพลงนี้นะรักต่อทั้ง MV และเพลงนะฮะ
ครับผม
เอางั้นให้น้องอ่านฝากรักต่อของตัวเองนะฮะเพราะขนาดนี้
สวัสดีครับ AunJessada จาก MoveRecords นะครับ ซิงเกิลล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกไปชื่อเพลงว่ารักต่อนะครับ ฝากติดตามได้ที่แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ MV หวังว่าจะโดนใจทุกคนนะครับ ติดตามได้ที่ YouTube Official Channel ของ MoveRecords นะครับ และท้ายที่สุดฝากติดตามผลงานของ AunJessada ด้วยที่ Instagram นะครับ อั๋น _Jessada AUN_Jessada ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
โอ้โห คุณภาพตลอดไปโอ้ขอบคุณน้องอั๋นมากๆที่มาเยี่ยมเยียนพวกเรานะคะครั้งที่ 3แล้ว
ขอบคุณพี่ปาร์ตี้กับ Mellow POP มากๆนะครับ
มาซิงเกิลหน้าอีกนะครับ
ได้ครับจะมาเรื่อยๆเลยฮะ
เรื่อยๆนะคะโอเค
เดี๋ยวพบกับอ่านได้showcase ที่24 มิถุนา
โอ้24 มิถุนา Mellow POP Showcase ก็มาด้วยเอ้
ใช่ครับ
ยเดี๋ยวเจอกับอั๋นอ่ะอั๋นฝากทุกคนหน่อยมาเจอกันหน่อย
ครับวันที่ 24 มิถุนายนนะครับแฟนๆ Mellow POP ติดตามการแสดงสด ผมว่าน่าจะเป็นที่แรกตั้งแต่ออก ซิงเกิลนี้มานะครับ
โอ้
ก็จะ Exclusive สุดๆที่นี่ ก็ฝากด้วยนะครับ
ต้องมาฟังเสียงสดของเขาสุดยอดจริงๆอ่ะมาไปจริงๆแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะน้องอั๋นขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยคร
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บเย้